สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันจะพาทุกท่านมารับชมในส่วนของข่าวสารและกิจกรรมประจำสัปดาห์สุดท้ายของเดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช 2564 ดิฉัน นางสาวสายลุงลักกิจ เจ้าหน้าที่ธุรการช่วยงานประชาสัมพันธ์ เรามารับชมในส่วนของกิจกรรมแรกกันเลยค่ะ กิจกรรมแรก ศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัย ในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ ได้รับมอบถังขยะติดเชื้อจากเทศบาลตำบลบางปู วันจันทร์ที่ 20 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 เวลา 10 นาฬิกา ศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัย ในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ ได้รับมอบถังขยะติดเชื้อสำหรับทิ้งหน้ากากอนามัยจากเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลบางปูจำนวน 2 ถัง เพื่อใช้สำหรับทิ้งหน้ากากอนามัยที่ใช้แล้ว ที่อาจมีสารคัดหลั่ง และถือเป็นขยะที่ติดเชื้อ สามารถแพร่เชื้อโรคได้ เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคและนำไปสู่กระบวนการกำจัดขยะติดเชื้อต่อไป กิจกรรมสุดท้าย การประชุมเตรียมความพร้อมจากกิจกรรมวันเด็กและคัดเลือกแบบเรียนประจำปีการศึกษา 2565 วันพฤหัสบดีที่ 23 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 เวลา 10:30 น.ศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ ได้มีการประชุมเตรียมความพร้อม บุคลากรครูพี่เลี้ยง เพื่อจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2565 ในรูปแบบออนไลน์ ด้วยระบบโซเชียลมีเดีย และมีการคัดเลือกหนังสือแบบเรียน เพื่อใช้สำหรับจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้เด็กปฐมวัย เกิดการเรียนรู้ประจำปีการศึกษา 2565 และทั้งหมดคือข่าวสารและกิจกรรมประจำสัปดาห์สุดท้ายของเดือนธันวาคม พุทธศักราช 2564 ผู้ปกครองสามารถติดตามรับชมข่าวสารอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook ศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยจังหวัดสมุทรปราการ ช่อง YouTube Channel ไลน์กลุ่มห้องเรียนสำหรับวันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งถัดไปกสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน